อสุรกายในดงตาล ย้อนกลับไป 40 กว่าปีที่แล้ว ผมในวัย 10 ขวบใกล้จบประถม 4 ชีวิตในยุคนั้นห่างไกลเทคโนโลยีสุดกู่ ไม่มีสมาร์ทโฟน ไม่มีอินเทอร์เน็ต ความบันเทิงหลักที่ผู้คนคลั่งไคล้คือหนัง ไม่ว่าจะเป็นหนังกลางแปลงหรือหนังปิดวิก ก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น ผมเองก็หลงใหลการดูหนังเข้าขั้น พ่อแม่ไม่เคยอนุญาต ผมจึงต้องแอบไปดูทุกครั้งที่มีหนังมาฉาย เทคนิคที่ใช้คือเอาหมอนข้างมาวางเป็นแนว คลุมด้วยผ้าห่ม ทำทีว่านอนหลับแล้ว ซึ่งก็ได้ผลบ้าง ไม่ได้ผลบ้าง ตื่นเช้ามาก็โดนตีจนก้นลายก่อนไปโรงเรียนเป็นประจำ คืนเดือนดับและหนังผี เหตุการณ์สยองขวัญในคืนนั้น ผมจำติดตาไม่เคยลืม เล่าเรื่องย้อนไปในคืนเดือนมืด คืนหนึ่ง ที่ทุกสิ่งถูกกลืนหายไปในความมืดสนิท วันนั้นมีหนังปิดวิกจากค่ายแจ่มจันทร์ภาพยนตร์มาฉาย ก่อนจะฉายรถสายหนังจะวิ่งไปตามหมู่บ้าน ประกาศผ่านเครื่องขยายเสียง เด็กอย่างพวกผมก็คึกคัก วิ่งกรูไล่กวดท้ายรถไปด้วยความดีใจ เป็นภาพที่ใครเห็นก็ต้องอดยิ้มไม่ได้ สมัยนั้นผู้คนมีรอยยิ้มให้กันเสมอ ไม่เหมือนสมัยนี้ที่แค่จ้องตาก็อาจถึงตาย หนังในคืนนั้นมีด้วยกัน3เรื่อง เรื่องสุดท้ายเป็นหนังผีไทย ยุคนั้นนอกจากหนังจากชอบราเธอร์แล้ว หนังไทยนี่แหละที่ครองใจคนดูเป็นอันดับหนึ่ง ผมกับเพื่อนอีก3คนนัดรวมตัวกันที่สนามหญ้าฝั่งตรงข้าม โรงเรียนมัธยมประจำอำเภอ ห่างจากหมู่บ้านราวๆ1 กิโลเมตรกว่าๆ ไม่ไกลนัก หมู่บ้านผมเป็นชุมชนหลังวัด แบ่งเป็นบ้านใต้กับบ้านเหนือ บ้านผมอยู่บ้านใต้สุด ติดกับวัดป่า ซึ่งชาวบ้านเรียกกันว่าสวนยายเต้า เพราะเดิมทีเป็นที่ดินของยายเต้าที่ยกให้เป็นสาธารณสงฆ์ วัดป่าแห่งนี้ติดกับวัดหลวงชื่อดังในอำเภอ และมีเรื่องเล่าลึกลับมากมายที่เล่ากันปากต่อปาก หน้าห้องหนัง ผู้คนเริ่มทยอยมาซื้อตั๋วกันหนาตา เพราะผมไม่มีเงิน แต่ก็มีเทคนิคเฉพาะตัวโดยไม่ต้องเสี่ยงมุดผ้าให้โดนตีหัว เทคนิคง่ายๆคือทำเนียนเดินเกาะชายเสื้อผู้ใหญ่เข้าไป หนังปิดวิกสมัยนั้น เด็กเล็กที่มากับผู้ปกครองจะได้รับการยกเว้นค่าตั๋ว แต่เด็กอย่างพวกผมเป็นแก๊งเด็กหลังวัดที่ขึ้นชื่อลือชาเรื่องความซน ดื้อ และแสบไปทั่วทั้งอำเภอ เสียงปริศนาในดงตาล หนังคืนนั้นสนุกทุกเรื่อง กระทั่งเรื่องสุดท้ายที่เป็นหนังผี ทีมงานแจ่มจันทร์ภาพยนตร์เริ่มรื้อผ้า นั่นเป็นสัญญาณว่าได้เวลากลับบ้านแล้ว อากาศยามดึกดื่นเย็นเฉียบ น้ำค้างเกาะยอดหญ้า เย็นวาบเมื่อเดินเตะโดน เพื่อนผมอยู่คุ้มกลางกับคุ้มเหนือ ผมจึงต้องจำใจแยกตัวไปทางลัด ซึ่งต้องเดินผ่านวัด วัดป่าแห่งนี้มีเนื้อที่กว้างขวางถึง101ไร่ สมัยนั้นเปลี่ยวมาก ไฟฟ้าในวัดก็น้อยนิด มองไปทางไหนก็เจอแต่ความมืด ผมต้องเดินผ่านดงตาลที่ยืนต้นเรียงรายนับ10ต้น บริเวณดงตาลนั้นยังมีเชิงตะกอนสำหรับเผาศพตั้งอยู่ด้วย แม้จะกลัวจนจับใจ แต่ก็ต้องกัดฟันข่มความกลัวไว้ ดีกว่าไปเส้นทางปกติที่ไกลกว่ามาก แถมยังต้องเสี่ยงเจอหมาบางแก้วของป้าลัดดาที่ดุอย่างกับเสือ ผมเดินไปร้องเพลงไป พยายามใช้เสียงเป็นเพื่อนแก้ความวังเวง บรรยากาศในวัดเงียบเชียบ มีแต่เสียงจิ้งหรีดเรไรร้องระงม ฝูงค้างคาวบินตัดผ่านดวงจันทร์ที่ลอยเด่นอยู่บนท้องฟ้า เป็นเงาดำวูบวาบไปมา ผมพยายามไม่คิดถึงหนังผีที่เพิ่งดูจบ แต่มันก็ดื้อดึงผุดขึ้นมาในหัวจนได้ จังหวะที่ผมกำลังเดินผ่านดงตาลพอดี ซึ่งอยู่ทางขวามือ ผมเดินอยู่บนถนนคอนกรีต พลัน ผมได้ยินเสียงแกรกๆเบาๆจากบนยอดตาลที่สูงลิ่ว ต้นที่อยู่ใกล้ผมที่สุด ผมชะงักฝ่าเท้า เงี่ยหูฟัง คืนนี้ไม่มีลมพัดแม้แต่น้อย แต่แล้วก็ได้ยินเสียงแกรกๆนั้นอีกครั้ง คราวนี้ดังขึ้น และเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่บนนั้น ตามมาด้วยเสียงหมาหอนระงมจากทั่วสารทิศ ช่างเป็นเสียงที่บาดลึกเข้าไปในความกลัวที่มีอยู่แล้ว ผมพยายามปลอบใจตัวเองว่าอาจจะเป็นสัตว์ป่า แต่แล้วก็มีเศษขี้ไม้ร่วงลงมากระทบดินดังกราว ผมเงยหน้ามองขึ้นไป ใจหล่นไปอยู่ตาตุ่ม เมื่อเห็นเงาร่างตะคุ่มสีดำปี เคลื่อนไหวอยู่บนยอดตาล มันสูงชะลูดและผอมแห้ง ผมยาวรุงรังปีนป่ายไปมา ผมคิดเข้าข้างตัวเองว่าอาจจะเป็นพวกพ่อค้าป่าตาล เพราะเคยเห็นพวกนี้มาปีนตาลตอนกลางวันบ่อย แต่ใครมันจะบ้ามาปีนตาลตอนดึกดื่นแบบนี้กันวะ ทันใดนั้น มันก็หยุดการเคลื่อนไหวเมื่อรู้ว่ามีคนอยู่ข้างล่าง และจ้องมองมาที่ผม ตาประสานตา ใจประสานใจ แสงจันทร์ที่สาดส่องลงมาทำให้ผมพอเห็นใบหน้าของมันลางๆ เพราะมันอยู่สูง ดวงตาสองข้างของมันแรงก่ำเหมือนถ่านกำลังถูกเผาไฟ ซ้ำยังปูดโปนถลนออกมาอย่างน่าขนลุก ภาพที่ปรากฏตรงหน้าบอกชัดเจนแล้วว่าผมเจอดีเข้าแล้ว ผมกลัวจนเยี่ยวแตกคากางเกง ขนลุกเกลียวไปถึงง่ามก้น รู้สึกเย็นเฉียบไปทั้งตัว เหงื่อผุดเต็มมือ ทั้งที่หนาวสั่นผับๆ การโดนผีหลอกมันเป็นแบบนี้นี่เอง การวิ่งหนีตาย มันจ้องผม ผมจ้องมัน พอเรียกสติกลับคืนมาได้บ้าง ผมก้าวขาเตรียมวิ่ง มันก็ทำท่าจะไต่ลงมา ผมหยุด มันก็หยุดด้วย เหมือนมันกำลังสนุกที่ได้แกล้งผม นานๆจะมีเด็กน้อยหน้าตาเออๆมาให้ได้หลอกหลอนแก้เหงา มันก็คงจะจัดให้เต็มที่หน่อย จากความกลัว ผมกลายเป็นความบ้า ตะโกนด่าไปร้องไห้ไป เหมือนมันจะชอบใจ สาบานได้ว่าผมได้ยินเสียงหัวเราะแหลมเล็กดังลอดลงมาจากยอดตาล เสียงยานยานหวิววิวทิ่มสวดประสาทอย่างน่ารังเกียจ ไม่รอช้า ผมสวมวิญญาณนักวิ่งระดับโลก พุ่งทะยานเต็มฝีเท้า เจ้าอสุรกายก็น่าเกลียดไม่แพ้กัน มันรีบไต่ลงมาในลักษณะเอาหัวลง ผมของมันยาวมาก ตัวดำเมี่ยม ผอมแห้ง แขนขาไม่ได้สัดส่วน หมาก็เห่ารับกันยังกับวงมโหรีประกอบละครไทยหลังข่าว ผมวิ่งฝ่าความมืดพลางเหลียวหลังมองพลาง เห็นว่ามันแตะพื้นแล้ว ก็ไล่กวดผมมาด้วยการคลานสีขา แลบลิ้นเหลือยาวเท่าศอก ผมคิดในใจว่าไอ้ผีตัวนี้ตอนเป็นคนคงชอบกินแย้แน่เลย วิ่งเหมือนแย้ลงรูเลย ผมแหกปากลั่นวัด แต่อสุรกายร้ายก็ไม่ลดละ ไล่กวดตามมาติดๆอย่างกับวิ่งแข่งกลางปลี ยามที่มันตวัดลิ้นมาโดนหลังผม รู้สึกเหมือนใครเอาก้อนน้ำแข็งมาทาไล้ทั่วแผ่นหลัง เย็นว่าไปถึงกระดูก ผมร้องไห้หาแม่ พอมาถึงกำแพงวัดที่สูงเกือบ2 เมตร ผมกระโจนทีเดียวถึงขอบกำแพงเลย เจ้าผีร้ายคว้าฉกข้อเท้าผม แต่ก็เฉียดฉิวไปนิดเดียว ผมกระโดดข้ามมาฝั่งหมู่บ้านสำเร็จ ตรงหน้าบ้านผมพอดี ผมพุ่งชนประตูรั้วไม้ไผ่ของบ้านอย่างแรง จากนั้นภาพก็ดับวูบไปเลย ความทรงจำที่ตามหลอน ผมมารู้สึกตัวก็คือ ตอนที่นอนอยู่โรงพยาบาลแล้ว ด้วยความตกใจและหวาดกลัวกับเหตุการณ์คืนผีหลอก ผมเอามือปิดตาแหกปากร้องซ้ำๆว่ากลัว กลัวผีหลอก แม่ช่วยด้วย ผีหลอก พอทุกอย่างเริ่มสงบลง เริ่มคลายความกลัวได้บ้าง ผมจึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้ทุกคนฟัง แม่บอกว่าผมสลบไม่ได้สติไป2 วัน ถึงกับจับไข้ ผมร่วงเกือบหมดหัวเหลือเป็นหย่อมๆ พ่อเลยจับโกนหัวเสียเลย พ่อแม่พาผมไปอาบน้ำมนต์กับหลวงพ่อ และทำพิธีเรียกขวัญ นับจากนั้นผมเข็ดขยาดจนไม่กล้าไปดูหนังอีกเลย กว่าจิตใจจะเข้าที่เข้าทางใช้เวลาหลายปี ยอมรับเลยว่ามันน่ากลัวมากจริงๆ ใครไม่เจอกับตัวก็คงหาว่างมงาย หรือหาว่าแต่งเรื่องขึ้นมา ก็ขออย่าให้พวกคุณต้องเจอกับตัวบ้างก็แล้วกัน